สวัสดีครับ วันนี้รถแน่น ๆ เลย ไม่ได้ไลฟ์นาน รอรถทำเสร็จนะครับ ค่อยมาไลฟ์ทีเดียว วันนี้จัดให้ แน่น ๆ เลยครับ รถ สีเทาสองคันเลย สีม่วงนี่ ทรงซิ่งครับภายใน VIP เกียร์ออโต้นะครับ สวย ๆ เลยครับ ตอนนี้รถ เยอะมาก คันนี้เริ่มต้นที่คันนี้เลยดีกว่า ปี 2012 นะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆ แต่จัดภายในให้แล้วนะครับ จัดทรงภายในให้แล้ว หุ้มภายในใหม่ทั้งคันนะครับ ปูพื้นใหม่ เบาะใหม่ แอร์ใหม่ ใหม่หมดทุกอย่างนะครับ คันนี้เดิมๆ รถปี 2012 นะครับ รถปี 2012 เป็นตู้ทึบนะครับ เจาะ ตัวตู้ทึบเจาะมานะครับ รถก็สภาพประมาณ 90% นะครับ มีเบียดข้างมา นิดหน่อยนะครับ ก็ตั้งราคากันไปก็ 498,000 บาทนะครับ 498,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้น 100,000 บาทนะครับคันนี้ คันถัดมายังเหลือเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ คันนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดอีกครับ ภายในยังไม่เสร็จนะครับสองคันนี้ ตั้งอยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับ มีปี 09 กับปี 07 นะครับ ถัดมาคันนี้เลยครับ สีเทาแจ๊สครับ ที่นิยมนิยมนะครับ สีเทาแจ๊ส ตัว GL นะครับ ตัว GL แท้นะครับ ป้ายทะเบียนสวยด้วยครับคันนี้ คันนี้ก็ ลูกค้าเคยซื้อกับเราไปแล้วนะครับ แต่มาเปลี่ยนเอาเครื่อง 3,000 ไปนะครับ คันนี้มี ใส่กล่องนะครับ หัวฉีด ด้านล่าง แล้วก็ช่วงล่างทำครบแล้วครับคันนี้ ขับนุ่มๆสบายเลยครับ มีเบาะให้ด้วยนะครับ หลังคาก็เป็นอะคริลิกนะครับ ภายในดำนะครับ ใส่กล่องมานะครับ รถใส่กล่องมาขับนุ่มๆครับ ขับสบาย ประหยัดน้ำมันนะครับ ไม่ได้ทำเครื่องนะครับ อันนี้เหลือ ถ้าเอาก็เหลือเก็บสีอย่างเดียวครับ เหลือเก็บสีที่ถลอกนะครับคันนี้ นี้ตั้งราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับ รถปี 08 นะครับ ตัว GL แท้นะครับ เริ่มดาวอยู่ที่ 190,000นะครับคันนี้เริ่มดาวอยู่ที่ 190,000จะตกผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ 5 ปี เอ้ย 4 ปีครับ 8,000 กว่าบาท 4 ปีครับ คันถัดมาก็สีเทาแจ๊สเหมือนกันครับ คันนี้รถปี 09 ครับ รถปี 09 จัดทรงลงล้อให้ มาที่นี่คือ ลงล้อให้หมดทุกคันครับ ภายในทำให้ทุกคันครับ คันนี้ปี 09 นะครับ ตั้งราคาอยู่ที่ 498,000 บาทนะครับ 498,000 บาท ดาวเท่ากันเลยครับ เริ่ม 190,000 ผ่อนก็จะตกอยู่ประมาณ 8,000 9,000 นะครับ 4 ปีเหมือนกันครับ ถัดมาครับ เจ้าม่วงครับ เจ้าม่วงตัว GL แท้ปี 2014.15 นะครับ ปี 2014.15 ไฟ 2 ชั้น อินเตอร์ เครื่องไม่ได้ทำนะครับ เครื่องแค่ remap มานะครับ เครื่องเดิมนะครับ remap มา ก็กระจกเวนจูรี่ ล้อ TE 37ประตูคาร์บอนนะครับ ภายใน VP สวย ๆ เลยครับ ปั๊ม ภายในก็เป็นเบาะหุ่นยนต์นะครับ นี่ครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องเลยนะครับ VP สวยมาก เครื่องเสียงครบ อันนี้ เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ แอร์ไมโครบัส ใครหาอยู่ก็ ชอบแนวซิ่งก็แนะนำคันนี้เลยครับ เจ้าม่วง เครื่องเสียงก็ ไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับ เครื่องเสียงเบาะคัสตอม เอ้ยเบาะหุ่นยนต์นะครับ ภายใน VP นะครับ ไฟท้ายก็ วิรตินะครับ เจ้าม่วงคันนี้ก็ผมตั้งราคาอยู่ที่ 789,000 บาทนะครับ 789,000 บาท ปี 2014.15 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ใส่เกียร์ออโต้มาแล้วนะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ เครื่อง 3,000 นี่ใส่เกียร์ออโต้ก็ประมาณ 100,000 บาทแล้วนะครับ ตอนนี้ VP จ๋าเลยครับ คันที่ พวกคันเทาเป็นเครื่อง 2,500 นะครับ 2.5 นะครับ คันนี้เครื่อง 3,000 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สีไม่สวย เปลี่ยนเอา สวยเลยครับ ภายในครบๆอย่างนี้ คันถัดมานี่ครับ ปี 2010 เดิมๆครับ ติดจองไปเมื่อวานนี้ ยังไม่ทันได้ไลฟ์เลย คันหนึ่งก็ปี 2015 ครับ ภายใน VP ครับ ภายใน VP ปี 2015 เครื่อง 3,000 นะครับ ภายใน VP เต็มนะครับ เบาะก็ใส่ให้แล้วครับ อันนี้ปี 2015 นะครับ ตั้งราคาอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับ 659,000 บาท พร้อมเบาะครับ จัดทรงให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ เริ่มต้นดาวที่ 150,000 นะครับ 150,000 บาทนะครับ คันถัดมาก็จะเป็นปี 2012 นะครับ ปี 2012 แปลงหน้า คันนี้ก็เป็น VIP เหมือนกันนะครับ ภายใน VIP เหมือนกันนะครับ เป็นอะคริลิกดำนะครับ แอร์ไมโครบัสนะครับ แอร์ไมโครบัสแล้วนะครับ ปี 2012 ครับ แม็กใหม่ยางใหม่ครับ คันนี้ตั้งราคาอยู่ที่ 579,000 บาทครับ 579,000 บาท เริ่มต้นดาวที่ 150,000 บาทนะครับ 150,000 บาท คันนี้ปี 12 ก็เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ คันถัดมาปี 07 ครับ คันนี้ต้องเงินสดอย่างเดียวนะครับ เคยไลฟ์ไปแล้วคันนี้ก็แปลงโฉมและเรียบร้อย แปลงหน้าให้ใหม่ จัดทรงให้เลย คันนี้ ก็ภายในก็เรียบๆนะครับ เน้นขายเงินสดนะครับ เป็นสีเทาเรียบๆครับ แม็กใหม่ยางใหม่ครับ ปี 07 นะครับ ปี 07 คันนี้เงินสดอย่างเดียวนะครับ 435,000 บาทนะครับ 435,000 บาทนะครับ ใครหาม่วงน้อยอยู่ก็สอบถามได้นะครับ มีหลายคันเข้ามาเลือกชมได้ครับ เหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าคันนะครับ ใครหาออโต้อยู่ก็คันม่วงเลย VIP ครบๆครับ เปลี่ยนสีก็แจ่มเลย ใครหาอยู่ก็มาได้นะครับ แบงค์คนเดิม 0874966642 โทรมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เอานี้ช่วงท้ายจัดโปรไปให้เลยดีกว่า จัดโปรนี่ให้ดีกว่า ตั้งแต่คลิปนี้โพสต์เข้าไป นับตั้งแต่วันนี้ไปใครมาออกรถกับผมก็ แถมนี่ให้นะครับ น้ำมันเต็มถังกลับบ้านเลยครับ น้ำมันเต็มถังกลับบ้านครับ จองวันนี้ฟรีน้ำมันเต็มถังครับ ไม่ต้องเติมเองครับ เราเติมให้นะครับ น้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปเลยครับ รีบๆโทรเข้ามานะครับ 0874966642 นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ